ครับพี่น้องฟังเดี่ยวแคนลายแมงภู่ตอมดอกทางน้อยครับ เชิญรับชมรับฟังครับ ครับลายนี้นี่บ่ยากเป่าง่ายๆ ติดเสพขี้สูตรที่เสียงเล ฝั่งขวาลายแมงภู่ตอมดอกมีหลายแบบนะครับบ่ว่าสิเป็นทางน้อยทางใหญ่ นะครับทางโป้ซ้าย แล้วแต่ผู้บรรเลงสิจินตนาการสิ มันเป็นลายพรรณนาตามธรรมชาติครับลายแคนจัดอยู่ เป็นหลายประเภทนะครับ ลายแคนแม่บทลายแคนพรรณนาตามธรรมชาติลายแคน ลอกเลียนเสียงลำอย่างสี่ก็มีนะครับผู้ใดอยากฟังรายละเอียดอยากศึกษาเกี่ยวกับแคน ก็สามารถเข้ากลุ่มเรียนแคนทาง Facebook กับหมอแคนทิวลี่ได้นะครับ ชื่อ Facebook ทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับสามารถติดตามหรือ สอบถามได้นะครับสอบถามได้สนใจ ทาง Facebook เลยทิวลี่คนไม่ขาดแคนมีแคนจำหน่ายให้พร้อมนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ